สวัสดีครับ วันนี้ปุ้ยขอนำเพื่อนๆ มายังหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะครับ เดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับไปดูพญาควายครับ
อ๋อนี่ไอ้แม่มันเนี่ยมันร้องหาลูกของมัน
ควายกินกล้วยทุกตัว
ตามปุ้ยมารับชมเลยครับ อัตราค่าเข้าชมนะครับ ท่านละ สามสิบ บาทครับ
หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย
ไม่รู้จะไปไหนมาดูควาย
ไม่รู้จะไปไหน
หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะครับ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับ อยู่ในอำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ตามปุ้ยมารับชมเลยครับ ก่อนถึงลานแสดงควายเล็กน้อยนะครับ ทางซ้ายมือจะมีบ้านทรงไทยแบบโบราณอยู่ เดี๋ยวปุ้ยพาเพื่อนๆ
ก็เดินไปดิ
เข้าไปดูครับ
เหมือนมันทรุดโทรมเลยเนาะเนาะ ไม่ทำไมมือเขาไม่
นี่เป็นบ้านแบบไทยโบราณ อ่างน้ำ มีต้นมะยม ไม่น่าขึ้นได้แล้ว เสียดายไม่ได้ขึ้นไปถ่าย นี่มีชะอมด้วยสิ
เดี๋ยวปุ้ยพาขึ้นมาดูหลังนี้นะครับ
ฮะ
เราสามารถขึ้นไปข้างบนได้ครับ
เรือนไทยโบราณ
ถ่ายตอนนั้น
อันนี้ขึ้นขึ้นไปได้เนี่ย
ดูบันไดนี่
ขึ้นไปดูกัน
มันต้องถอดรองเท้าเหรอ
จอด
นั่นนะ เดินคนเดียวไป
หักปะวะ
ไม่ตรงนี้นะ
ตรงนี้เป็นห้อง
มีตู้กับข้าว
เออ ด้านนี้เป็นเรือนครัวครับ ทำให้นึกถึงอดีตสมัยเด็กๆ
ไม่
เอ้า
ไม่ใช่
มันจะมีห้องนอนมีครัวเขาจะแยกกัน
เวลาเดินเหมือนบ้านตะสุกเลยโยก
เออ โบราณมาก ขอถ่ายหน่อยนะครับ
มีกระดองเต่าเลย ขึ้นไม่ได้มันจะมอง มีเก้าอี้ด้วย ถ่ายรูปมันมั่งไหม
ข้างหน้ามีเกวียน มียุ้งข้าว นี่ยุ้งเก็บข้าว
มีโรงสีข้าว
เครื่องสีข้าว เครื่องปั่นข้าว
อะไรกระบองเพชรอะไรโอ้เขาปลูกให้มันพันกันอย่างนี้ได้ด้วย
บอระเพ็ด
อ๋อ
ด้านนี้จะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ในการเกษตรสมัยก่อนนะครับ
อันนี้เครื่องปั่นข้าวแบบไทยโบราณ
มันยังปั่นได้ปะ
เครื่องปั่นข้าว
อืม
อันนั้นเป็นไถ ไถไม้ ไถโบราณนี่เกวียน อันนี้เป็นไซดักปลา ใหญ่มากอ่ะ
ใช่เหรอ
นี่ไง
แต่ปลามันจะติดแล้วเนี่ยมันใหญ่ขนาดนี้
ติดตัวใหญ่ทีนี้
ดูม้าโบราณ
ตรงนี้เป็นเกวียน ใครที่ยังไม่เคยเห็นเกวียนนะครับ
มันกินเลย
ถึงแล้วครับ น้องควายอยู่นี่เองครับ น้องตัวนี้จะเป็นควายเผือกนะครับ
อืมบ้านเขาเป็นควายดอน ชนเปล่า
ไปใกล้มันได้ด้วยเหรอ
ไม่เป็นไร
ตัวนั้น
ในสมัยก่อนเราจะเลี้ยงน้องควายเพื่อใช้ในการเกษตรนะครับ แต่ปัจจุบันนี้บางที่ต้องอนุรักษ์ไว้ครับ
อุ้ย ไปใกล้ได้ด้วยเหรอไม่กลัว
เพราะน้องจะไม่ค่อยเหลือให้เราดูแล้วครับ
อุ้ยสนิทกับขนาดไหนน่ะ
สำหรับเด็กต่างจังหวัดนะครับ อาจจะคุ้นเคยกับน้องครับ แต่ถ้าเป็นเด็กในเมืองอาจจะไม่เคยเห็นครับ
อืม
เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูพญาควายนะครับ อยู่ข้างหน้าเรานี่เองครับ
เคยเห็นเนี่ยขี้ควาย เขาแก่เนาะ แก่มากอะตัวนี้
เนาะ
เป็นฝ้าเป็นต่อ
อันนี้เขาเขาแบบหลุดออก นี่ตัวใหญ่มาก
ควายบักตู้ มากเลย
ไม่ผมกดแล้วผมถ่ายวิดีโอ เราไปกดปิดมันแล้วป่ะเนี่ย
ไม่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  ไม่ได้ไม่ได้ครับ ไปประเทศคือห้าตัว
โอ้ควายประเทศห้าตัว
คอยคุมเจ้าพ่อคุม คุมนี้ห้าตัวเลยนะครับ เจ้าพ่อควาย
เขานุ่มมากเลยนะยายเห็นอย่างเงี้ยไม่เหมือนช้างนะ
เนี่ยมันนุ่มครับ ช้างยาว
ช้างมันจะแบบ
กระด้างด้าง
ตุ่มตะ แล้วลองไหมลูก
อืม
ไปลูกไป
อร่อยไหมคะ ถามว่าอร่อยไหม
ขาด่าง
ดู
เขาก็สวยมาก
ด้วย
เขายาวมากเลยเขา
เลย อืม
ได้เลยครับได้มากครับ
แต่ว่าผิวเขาแบบ
อ่าตอนลาเลยอุ้ยตรงข้างหน้าเขามีดอกด้วยเหรอครับ
หน้าแน่มีแค่นี้ครับ
เขานี่เพราะเขาอาบ
ใช้ขาอีขาวปากกับ
อืม
น้ำผิวเขาเลย
แก้วครับ
เขาอาบน้ำไง
เนียน
อยู่นี่ครับพญาควายครับ
อ๋อ
เข้าไป
ปุ้ยขอไปสัมผัสน้องเขาหน่อยนะครับ
อร่อยไหมคะ อืม
เขาเข้าได้ครับเข้าไปได้นะฮะ
อันนี้เขาเรียกเคี้ยวเอื้อง
อืม
นี่แหละ
เชื่อมีที่กระเพาะความที่กระเพาะ
หัวเขาเรียกมือกิน
นิ่มปะ
ข้าวโพด
ควายไม่ที่กระเพาะลูก
อะไรนะ
ควายไม่ที่กระเพาะ
อ๋อค่ะ
และย่างควายดำต้องให้ที่ยำมาขอตัวสีเสื้อครับ
อืม
เจ้าพญาที่ขาวดำ
เขา
พอปะ
โค้ง
โคทองคือขาวดำ
ไหนไหน
อ่าเอาที่เอา
อืม
ควายดำสีดำขอตัวสีเชือก
อ๋อ
อืม
ราคาที่ข้าวที่ปากครับแก้วครับที่ข้าวเนี่ย
อืม อืมอืม
อืม
แก้วไม่ใหญ่
เขาห้ามซื้อขายเลยเหรอครับมีห้าตัว
ครับที่จะฆ่าที่จะฆ่าครอบครัวไปทันทีที่บ้าน
อืม
เอาไปไว้ข้างๆอ่ะ
ผิวเขาเป็นยังไง
นิ่มตัวนิ่ม
เอามา
เนี่ยนุ่ม
หนังเขานิ่มนะครับ
ไม่เคยสัมผัสเลย
เฮ้
แต่ลูกกลัว
เขาคว้างเขาคว้าง
นี่พญาควายอะ
ที่ที่เป่าให้ ใส่เป่าให้มีเป่าวะ
เอาคาถาไหมต่อคาถาให้ไหมสาไม่เป็นไร
อ่าจัดจัดเพื่อน
ไม่ป๊าป๊าอุ้ม
ไม่มีคนเล่นนะ
ป๊าป๊าอยากให้มาแล้วลองสัมผัสดูเขาจะได้รู้
เออ
จะได้รู้ว่าเป็นยังไง
ว่าเป็นยังไง
มันคนละพันธุ์ใช่ไหม
อันนี้ขนยาว
ไม่ได้รุนเหมือนกระทิง
เราจะได้รู้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาสัมผัสแล้ว
อืม
สัมผัสครั้งหนึ่งแล้วไม่ชอบอ่ะก็บอก
มีปัญญา
นะ นี่ อืมห้ามจามใส่นะเว้ย
มันก็จะร้องไห้
อืม ห้ามจามนะ
ตามด้วยเหรอ
จาม
ก็แมวจับ แต่ไม่เคยจับอ่ะลองจับดูหน่อยดี
มาจับสิ
คุยไม่กล้า
เอาก็จับสิล่ะมันก็ฉลาดจะตายนะ
ไม่ไม่เอาไม่กล้า
มันได้กินเหงื่อเขาละ ฮะ
เนื้อตัวเป็นยังไง
ก็ตัวก็นิ่มๆไง
แบบไม่เอาไม่กล้า
เขาเชื่อง นี่เขาไม่หิวด้วย
มีแต่อายุเยอะเลยอ่ะ
อันนี้ควายตู้ ควายบักตู้
เนี่ยนะ
อืม เขามันจะโค้งลงไงเนี่ยควายบักตู้ใช่ป่ะ
อายุเยอะ เหมือนเขาง่วงนอนเขาเคี้ยวนานอะไรแล้ว เขาเรียกอะไรวะ บดข้าวอ่ะ โอ้ยเดินไปเหยียบแล้วนะ
ยิ้มสวยเลย
อันนั้นไปตีตอนเย็นนะเออตอนเย็นนี่ มีแพะด้วย
อืม
นี่ควายเยอะมากเลย นี่ฝั่งนู้นก็มี
อันนั้นเขาโชว์
ฝั่งนู้นจะเป็นแค่คาเฟ่ค่ะฝั่งเยอะ
ครับ เขาเขายาวมากเลยเนาะครับ
ด้านนี้จะเป็นควายเลี้ยง
โอ้
ส่วนถ้าเป็นควายแสดงเป็นแพะแก่แล้ว
ครับ เขาแก่ มีการแย่งกันกินนี่เว้ยอืม ควายเผือก นะ
เพื่อนๆท่านใดอยากมาเที่ยวชมก็พาลูกๆหลานๆมาเที่ยวชมได้นะครับ
ตัวใหญ่มาก อ้วนด้วย
ที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อืม กลางคืนเขาน่าจะกางมุ้งให้ เออ
ปุ้ยขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ปุ้ย
อันนี้นี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ้ยด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ